สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนยางไม่ได้แล้วฝนตกหนักนะครับต้องหนีออกมาข้างนอกนะครับ นี่เนาะ มันไม่ใช่แข็งแรงนะครับข้างในนะครับ ต้องหนีออกมาข้างนอกก่อนนะครับอยู่ไม่ได้แล้ว ตกหนักมากนะครับนี่ สถานการณ์แย่เลยนะครับนี่ อยู่ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี แรงมากนะครับ เอฟ ซี ดู โอ้ หนักน่าดูเลยนะครับ เอฟ ซี ดูกันแล้วกันนะครับว่าตกหนักแค่ไหนนะนี่ หนักจริงๆ บนบนภูนี่ดำมืดเลยนะครับเนาะ เขาบอกว่าจะเจอฝนพายุมาก็จริงๆนะ นี่เนาะ ตกหนักมากนะครับ ก็จะเป็นช่วงๆนะครับแต่กกอกนี่หนักจริงๆนะครับ ไม่คิดเลยว่าจะหนักขนาดนี้ ต้องหนีนะครับอยู่ไม่ได้นะเปียกนะถ้าอยู่เปียกเลยนั่งตรงนั้นเปียกแน่ๆนะต้องหนีออกมาข้างนอก หรือไม่ก็ต้องไปนอนเลยนะครับเนาะมีสองทางเลือกแค่นั้นต้องหนีออกมานะ หรือต้องไปนอนนะครับมันไม่มีที่อยู่จริงๆนะ นี่ ข้างหน้าก็ดักแล้วนะครับตกข้างหน้าดักเลยนะ นี่เนาะ มันต้องมี ที่พักอาศัยที่ที่ทนทานแล้วก็แข็งแรงพอสมควรที่ คุ้มฟ้าคุ้มฝนได้นะครับเนาะ อันนั้นมันคุ้มไม่ได้แน่ๆนะ <coughs> หรือไม่ก็ออกมาข้างนอกแล้วมานอนในรถเอานะ ก็ต้องเป็นทำแบบนั้นนะ นี่ อืม หน้าฝนก็จะลำบากอย่างนี้นะครับเนาะ หน้าอื่นก็ยังโอเคอยู่ครับ นี่เนาะ นี่เนาะมามาดูกันนะครับบรรยากาศ อ่าช่วงฝนตกหนักๆนะหนักๆจริงๆ ต้องออกมาตั้งหลักก่อน โอ้โหนะครับเนาะมืดเลยนะครับน้อง เอฟ ซี อืม โอ้ดูที่หนาตึ๊บเลยนะ นี่เนาะ หนักหนักหนักนะครับ เอฟ ซี อืม โอ้ ตรงนี้ไม่ตกนะ เอฟ ซี ดูสินะ โอ้โห เป็นไปได้นะครับเออ ตกไม่ตกเลยอ่ะ ดูดูสินะ โอ้โห เป็นไปได้นะ เอฟ ซี ดูสินะ เออโล่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ โอ้ รอรอแถวกกอกนะครับ แถวกกอกที่หนักมากนะ แต่มาดูตรงนี้นะครับ ดูสิ โอ้โห เป็นไปได้อะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะตกมาอีกก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ตกนะครับ ตรงนี้นะ โอ้โห ดูสินะ เป็นไปได้นะครับ เอฟ ซี ผมไม่น่าเชื่อครับ นี่เนาะ เออ แถวควนบุญนะครับ ไม่ตกนะครับเนาะ หมู่บ้านควนบุญไม่ตก เป็นไปได้นะ เอฟ ซี ดูสิ ดูเอานะ โอ้โห เขาเรียกว่าฝนตก ไม่ทั่วฟ้าจริงๆนะ เอฟ ซี ดู โอ้ นี่เนาะ เห็นเลยนะครับ ว่าตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆนะ อืมเนาะ ชัดๆนะครับ เอฟ ซี ดูกันชัดๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับ เอฟ ซี มีอะไรครับ
รถค่าครับ
รอ โอ้ เขาบอกรถคา โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นนะครับ เอฟ ซี ดูกันนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ค่อยต่อคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศดู ปัญหาว่าข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณมากนะครับ